ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้มาถ่าย คลิปมันสำปะหลังอายุสองเดือนให้ดูนะครับ ซึ่งปลูกเมื่อ ปลายเมษานะครับ ปลายเมษา มันที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือพันธุ์พวงเพชรนะครับ เถิบมาทางนี้เป็นนาคีนะครับ ริมโน้นเป็นพันธุ์ขุนศึก แล้วก็เกษตรศาสตร์แปดสิบ แล้วก็ เค ยู ลพบุรีนะครับ เกษตรศาสตร์ลพบุรี แล้วก็มีห้วยบงเก้าสิบนิดหน่อย นี่ครับ อันนี้มาถ่ายให้ดูพวงเพชร คุมหญ้าดีมาก ระยะเมตรเก้าสิบ เอ้ยเมตรยี่สิบ ระยะร่องเมตรยี่สิบ ระยะปลูกเก้าสิบเซน ดูครับ เดินไม่ได้นะครับตอนนี้ สองเดือน เดี๋ยว ผมจะมา อีกสักหนึ่งเดือน ผมจะมาขุดหัวให้ดู ว่ามันสามเดือนจะหัวขนาดไหน จะดกแค่ไหน แต่ละพันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ซึ่งเนื่องจากไม่ได้ลงคลิปนาน ไม่ได้มีเวลามาลงนะครับ เดี๋ยววันนี้อัปเดตให้ดูหน่อย เรื่องปุ๋ยเดี๋ยวผมจะตอบในคอมเมนต์นะครับ ว่าฉีดปุ๋ยสูตรไหนไปบ้าง นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบหัวกันว่าสามเดือนนี้หัวจะประมาณไหน แต่ละพันนะครับ ก็สวัสดี เพื่อนๆแค่นี้นะครับ